สวัสดีค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนไป ลองชิมอาหารกันที่งานอะไร
พระนครคีรีค่ะวันนี้เราใส่แมสเพราะว่าไม่ได้แต่งหน้าอายคน
โอเค เราจะพาทุกคนไปหาอะไรกินกันนะครับ ร้านแรกที่เราจะไปร้านอะไรอ่ะ
ร้านเจ๊ไก่ร้านนี้ บอกเลยว่าลูกชิ้นหมูเขาอร่อยมากและขายถูกมากค่ะ
หมู2%นอกนั้นแป้งหมดเลยครับ
ถูกต้อง
อยากเล่นอยากเล่นทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินนะครับ
เอาเล่นจริงๆแล้วอร่อย เป็นน้ำจิ้มมะขามด้วยแบบหากินยากอ่ะ
จริง จริงเราจะพาทุกคนไปกิน วันก่อนเราก็มากินแล้วนะ รสชาติแบบสุดยอดอร่อย นะคะทุกคนไปกินกัน มึงจะทำ challenge เหรอ ย้อนแสงมากเลยกี้
ก็ตัวเองปรับแสง
ข้าม
ตอนนี้ก็อายคนมากเพราะว่าใส่แมส
คนอื่นเขาไม่ใส่เลยไง
ไม่เอาอ่ะหน้าสด
เสียงเพลงดังมาก กี้ เขาบอกว่าส่งควายเรียนจริงปะ
ก็ส่งพวกหนูเรียนนี่แหละค่ะ
แต่หนูจบแล้วนะ
นี่ยังไม่จบ
ส่งจนจบจริงอันเนี้ย
ร้านพิกัดร้านอยู่
อยู่ตรงไหน
ศาลหลักเมืองนะคะทุกคนอยู่ทางข้างห้องน้ำเลยอยู่คนละฝั่งฝั่งตรงข้าม
ใช่ครับงานพระนครคีรีนะครับมีตั้งถึงวันที่เท่าไหร่ละ2 มีนาปะ
จนถึง2 มีนาคมนะคะทุกคนวันอาทิตย์
ใช่
แล้วก็มีพลุให้ดู300 นัดทุก3 ทุ่ม
ใช่แล้วทุกคนเรามีอินเสิร์ตได้ดูด้วยนะพูเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
นี่ครับทุกคนไปดูกันเลย
เอาล่ะทุกคนไปกันต่อ เราจะไปร้านเจ๊ไก่กัน คนเยอะปะ
นี่ทุกคนเราถึงแล้วร้านเจ๊ไก่
ไก่
จะพาทุกคนไปดู
คนเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ กินกี่ไม้ดีอ่ะ6ไม้ปะ
6 ไม้40 บาท นี่ราคาถูกมากทุกคน ลูกชิ้นเนื้อ4ไม้20 ถ้าลูกชิ้นหมูแท้5ไม้
จริง
4 บาท4 บาทจ้า
20 10ไม้40 บาท ปะ
อ่ะ
เขาน่าจะต่อคิวกันอยู่อะ
ใช่เขาต่อคิวกันอยู่เรารอเรารอเรารอ เดี๋ยวอินเสิร์ตได้ดู
อันนี้ร้านเจ๊ไก่ขายมา2
สวัสดีจ้าลูกชิ้นหมูแท้จ้า
ปีแล้ว นี่เจ้าของร้านนะคะ
หมู2%ที่เหลือแป้งหมดเลย98%นะไม้ละ4 บาทลองมาได้นะ
โอเคค่ะ
ร้านเราอยู่ตรงอะไรนะตรงห้องน้ำพอดีเลย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงศาลหลักเมืองนะทุกคน
ผู้ชายแซ่บศาลหลักเมือง
อร่อยมากร้านนี้
เอากี่ไม้เอากี่ไม้
เอา10 ไม้ไหม
เออ10ไม้
เอา10 ไม้
หมูนะ
หมูครับ
ได้เลยครับ4 บาท4 บาทกันเลยจ้าลูกชิ้นหมูแท้จ้า หมู2%ที่เหลือแป้งหมดเลย98%จ้า
มือสั่นทำไมอะ
ไม่เชื่อมหรอก
ไม่แล้วมือสั่นทำไม
แหม
จิ้มจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มรสดูน้ำจิ้มนี่ แบะแส10 โลน้ำตาลทรายโลเดียวกันไปเลยจ้า
อันนี้เจ้าของร้านพูดเองนะ
อ่าฮะ
เจ้าของร้านพูดเองเลย
ไม่เชื่อมหรอก สวัสดีจ้าลูกชิ้นหมูไหมจ้า อร่อยนะฮะ ประมาณแล้ว เชื่อมยัง
เอาทุกรอบปิ้งทุกรอบเลยเหรอ
ใช่
ถูกรอบ
4 บาท4 บาทกันเลยจ้า
ความเป็นจริงแล้วสนิทกัน
อ่าฮะ
เจอทุกปี
ใช่ เพลงแดนซ์ แดนซ์แล้วแบบว่า
เจ้าของร้านจะเต้นแล้วนะทุกคน
อ่าฮะ4 บาท4 บาทกันเลยจ้า พี่กินหนูไหมจ้าเอ้ยกินลูกชิ้นไหมฮะ
เฮ้ย
อันนี้คือลีลาการเกี้ยวผู้ชายของแม่ค้าร้านนี้
อร่อยนะ อ่าฮะ อร่อยหมูแท้ เนี่ยที่มันกำลังไม่ไหม้เนี่ยคือเนื้อหมูนะฮะนอกนั้นเป็นแป้งที่มันไม่ไหม้นะฮะเนี่ยคือหมูมันไหม้แล้ว
นี่นะคะ
อ๋อหมูไหม้
ได้จ้า
ที่ขาวๆนี่คือแป้ง
ใช่2 4 6 8 10ราดน้ำจิ้มเลยจุ่ม
ราดไปเลย
ราดเลยราดเลยราดเลย
ราดเลยนะจ๊ะ4 บาท4 บาทกันเลยจ้า
ขอน้ำจิ้มเยอะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์
ได้เลยครับ
ขายก่อนเดี๋ยวโอนจ่าย
4 บาท4 บาทลูกชิ้นหมูแท้จ้า ได้ไหม
แป๊บนึงถึงจะเล่นได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไฟมันไม่ค่อยดีเพราะปล่อยให้ผู้ชายด้วยอีก
ว่าเหรอ ก็ลดป่ะ สา
ปิดคลิปแล้วนะ
เราก็จะ
นี่นะคะทุกคนเราก็จะมารีวิว ไม่ใช่อะไรนะไม่สบาย
ไม่สบายซะด้วย โอ้โหเราต้องอย่างนี้เลยปะ ถ่ายเหนียงไปแล้วกัน เฮ้อ
เลอะเลอะ
อืม อร่อยจริงทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมากสุดยอด
ชอบอ่ะคือเลิศ
จริง อร่อยจริง
โอ้ยโอ้ย
พิกัดร้านนะคะอยู่ข้างๆห้องน้ำเอ้ยตรงข้ามกับห้องน้ำอยู่ตรงศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง
แม่ค้าเป็นกันเองนะคน
แดกหมดแล้วทุกคนอร่อยปะล่ะ
กินหมดแล้ว ต่อไปแล้วต่อไปแล้วต่อไป
ต่อไปเรากินอะไรต่อ
กินอะไรดี ไปหอยโคกไหม
ไปดูกัน ฮะ
หอยโคก
คืออะไร
หอยโคกไง
อ๋อปะ
ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักหอยโคกคืออะไรเดี๋ยวพาทุกคนไปลองชิม
ซึ่งหากินยากมากปีหนึ่งกินครั้งเดียว
จริง
โอ้
เอาเร็ว
ไหน
กี้ข้างบนก็แสงสวย แม่น้องอ่อนอยู่
พิกัดร้านอยู่ ทางข้างหน้าเบนทาง ฝั่งตรงข้ามร้านแม่เกดเนาะทุกคนเลยมานิดนึงเดี๋ยวเราพาทุกคนไป
ใช่แล้ว แต่ว่าลูกชิ้นเมื่อกี้อร่อยมากสุดยอดใครมาครับสามารถมาตำกันได้ร้านนี้ หรือว่าจะตำแม่ค้าก็ได้นะครับ หยอกเล่นหยอกเล่น
ส่วนผสมก็แม่ค้าพูดไปแล้วนะคะแล้วแต่ว่าทุกคนจะกินไหม
หมู 2% นอกนั้นแป้งหมดเลย
ยอกความจริงอร่อย
จริงความจริงอร่อยมาก หมูเขานิ่มมากนะทุกคนอะจริงๆแล้วหมูคือนิ่มสุดๆ
ตอน ตัดส่งครูอะใส่ลิปให้ด้วย หน้าสดเกิน
โอเค
ครูเดินตามพวกพี่นะเดี๋ยวหาย
ครูจับมือไว้ งานพระนครคีรีปีนี้คือคืนเหมือนกันเนาะ
จริงเดี๋ยวพาไป
จิ้มสุดยอด ลำวง
พี่ชายกระเป๋า
ฮะ
ขอลอง
ที่งานนะมีลำวงทั้งหมดกี่คณะนะ10ป่ะ
10 วัน 10 คืน 10 คณะไปเลย
ใช่ที่งานนะทุกคนก็คือ มีจัดทั้งหมด10 วัน 10 คืนนะคะแล้วก็ลำวงก็10 คณะ 10 คืนเหมือนกัน
10 คณะวะ
10 คณะ
นี่ไม่เชื่อว่ากินตลอดงาน โอ้ยน้ำจิ้มหก
เฮ้ย6โดนเสื้อเธอด้วย
Sorry sorry
อร่อยสุดๆต่อไปเราจะไปกินอะไรดี อุ้ยกบ อุ้ยจะอยู่ใกล้อิสลาม เรามีหมู
อยู่ในตัวช่วยถือด้วย
เดี๋ยวกูต้องตัดฟุตเมื่อกี้ออก
เออ
เราจะพาทุกคนไปกินหอยโคกกัน รอสักครู่
10 คณะ
เราพาทุกคนไปกินหอยโคกหอยโคกหอยโคก
นี่นะทุกคนถ้ามาทางอ่ะมันจะมีสองทางใช่ป่ะให้ทุกคนไปทางนี้ไปทางนี้นะ
ทางที่เรากำลังจะไป
ใช่ คือทางแรกซอยแรก
รถอาจจะติดขัดนิดนึง เพราะว่าคนเพิ่งลงจากเขา คนเยอะอยู่ เราถึงร้านหอยโขงแล้วนะ วิเครื่องกล้วยเคลือบช็อกโกแลต
จะถึงแล้วนะทุกคน
ลูกชิ้นอร่อยมากเลย กินตลอดทางเลยอะ
จะหมดแล้ว
อร่อยจริงอันนี้
นี่ทุกคนถึงแล้วร้านนี้
ไหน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 นี่ไง
ชื่อเอากล่องหนึ่งธรรมดา
50นะใส่ได้นะคะ
ใส่ได้ พอดีวันนี้ใส่แมส
เอาละ
ไม่สบาย
แถมโบอันอัน แถมโบอันอัน
นี่นะคะทุกคนร้านคุณรสหอยโคกซีฟู้ดนะคะ อยู่ฝั่งทางเบญจมะ มากินได้นะคะทุกคนร้านนี้อร่อยมาก ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
แค่งานนี้นะทุกคน
ใช่ครับ เฉพาะงานนี้งานเดียวนะ
มันก็ไม่กินอะไรเลยนะ
มันยังไม่ถึงร้านที่มันอยากกิน
หรอ ไม่อยากแดกเลย
ไม่รู้มัน ยังไม่หิว เราจะพาทุกคนไปร้านต่อไป
ร้านอะไรอ่ะ
กินร้านอะไรดีอ่ะ
อยากลองกินชีดีรสไอเนี่ยแครอท
กินอะไรก็ได้ทำไมไอ้วอฟเฟิลร้านนี้มันแพงต่างกว่าร้านพี่
ร้านที่พี่ซื้อให้กินน่ะเหรอ
เออต่างกันทำไมอันนี้
มันวิปครีมเยอะด้วยหรือเปล่า
ไอ้กี่บาท
มันก็อันละ10 บาทอ่ะ
เอออันนี้ตกบาทแล้วเท่าไหร่ ถ้าเกิดเดินผ่านร้าน
ทุกคน มีปัญหาแล้ว
คนเยอะ
ไม่ได้คนเยอะอย่างเดียวนะไม่รู้จะกินอะไร
แล้วเราจะกินอะไร
นั่นแหละ นั่นแหละประเด็น ที่เป็นปัญหาอยู่
บอกแล้วมามืด
รีบมาไงรีบมารีบกลับ ไอ้บูรู้จัก
เลี้ยวซอยข้างหน้าจะมีร้านกินเยอะ
เดี๋ยวเราพาทุกคนไปหาอะไรกินดีกว่า รอสักครู่
ทุกคนรูปแบบ
ยังเอาไหม
นี่นะคะทุกคนรูปแบบของหอยครกแต่ความเป็นจริงแล้วแอบแดกไปกี่ชิ้นนะ ไหน
สอง
แล้วก็นี่นะน้ำจิ้มที่เขาแถมให้เราก็จะราดไปเลย ชุ่มๆ
ใช่
นี่นะคะ เราก็จะมารีวิวเลยค่ะคนแรก
อันนี้อะไร
อันนี้หมึกกับอะไรวะปลาหมึก
ปลาหมึกปะ ปลาหมึกกับ
นี่ค่ะ
หัว หอมใหญ่ปะ โอ้โห
เป็นไง
เต็มคำมาก
แล้วก็มีดนตรีให้ฟังด้วยนะคะทุกคน
ใช่แต่อร่อยจริงทุกคนอร่อยมาก อยากให้ลองชิมมากๆ
เป็นไงพี่กัดร้านนี้
สุดยอด สามารถมากินกันได้นะทุกคน อร่อยจริงๆ
ราคาถูกไหม
ถูกมากทุกคน ก็คือทุกคนมีเงินมาแค่50 บาทก็กินได้แล้วอะเอาจริงๆ
นี่นะคะเดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะคะ
50 บาทได้หลายชิ้นมากเลยอะ
นี่ไม่ได้แบบน้อยๆนะแอบกินไปหลายชิ้นแล้ว
จริง
ไม่อะไรนะ ไม่รู้รสชาติเลยอ่ะ ไม่สบายเหรอ
ไม่สบายด้วย
อร่อย
อร่อยจริงปะ ให้กี่ดาวให้กี่ดาว ห้าอุ้ย10 ดาวเลยว่ะกี้
บอกแล้วว่าอร่อยจริงร้านนี้
10 เออ
ไม่มี ระดับอร่อย
เออ
น้ำอันเนี้ย มันเป็นน้ำแบบ
แบบไหน
มันเป็นน้ำตาลโตนดที่ เอาไปเคี่ยวเป็นไซรัปแล้วก็เอาน้ำตาลอ้อยไปเคี่ยวเป็นไซรัปแล้วก็มาทำ คล้ายๆโมจิโตะอะแต่ว่ามันเป็นแบบไซรัป ที่มาจากผลิตภัณฑ์ชุมชนอะแล้วก็มะนาวอะก็มาจากชุมชน แล้วก็มาดองเกลือคือมันเค็มนัวเปรี้ยวหวานคือมันมาพร้อมในเครื่องดื่มอันเดียว
เออเดี๋ยวลองชิมลองชิมลองชิม
อร่อย
แบบหายเลยปะ
หายเลย
หายแล้ว
ขอห้องน้ำหน่อยปวดขี้
ห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่รู้ ยอกอร่อยเลย
โอเค